สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะ วันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับในช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่ามีฟุตบอลลีกชั้นนำลงเตะกันนะครับ ทั้งพวกลาลิก้าสเปน มีเกาโชเซเรียอาอิตาลี แล้วก็จะมีพวก ลีกอื่นๆนะครับ พวกอาโปรตุเกสครับนะครับ มีฮอลแลนด์ มีตุรกี แล้วก็อีกมากมายเลยนะครับ วันนี้ที่เด็ดเหมือนเดิมนะครับ จัดมาให้ สอง คู่นะครับ ก็จะเป็นลีกชั้นนำหมดเลยนะครับ อย่างละคู่นะ เกาโชคู่หนึ่งแล้วก็ลาลิก้าคู่หนึ่งนะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนละกันนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่างเจนัวพบกับอตาลันตานะครับ เจนัวของอันเดรเชเชนโกต้องบอกว่าผลงานกำลังระส่ำเลย เพราะว่า ถ้าเกิดนับเฉพาะแค่เกมลีกนะครับ พวกเขาไม่ชนะใครมาติดกัน สิบห้า เกม ต้องบอกว่าผลงานกำลังน่าเป็นห่วงเลยนะครับผมก็ไม่แปลกที่ตอนนี้จะรั้งอยู่ที่ สิบแปด นะครับ แข่ง สิบแปด นัดมีแค่ สิบ แต้มนะครับผมก็วันนี้ต้องบอกว่าอาการหนักนะครับ ต่อให้เล่นในบ้าน แต่ว่าการเจอกับทีมอตาลันตาต้องบอกว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะยาก เพราะว่า ผู้มาเยือนเนี่ยแข็งแกร่งกว่าผลงานดีกว่า เกมรุกนักเตะทุกอย่างดีกว่าหมดเลยนะครับ ยิ่งเกมล่าสุดเนี่ยแพ้มาด้วยนะครับ เป็นการแพ้ให้กับโรม่ามา หนึ่งสี่ คาบ้าน ก็ดูแลคิดว่าเกมเนี้ยน่าจะเก็บกดมาเยอะเหมือนกันเพราะจะระบายในเกมนี้นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าถ้าว่ากันแล้วเจนัวน่าจะรอดยาก ถ้าเกิดพูดถึง องค์ประกอบต่างๆในวันนี้ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยอตาลันตาไม่น่าพลาดหรอกกับการเก็บ สาม แต้มนะครับ แต่ว่าจะชนะขาดไหมกับราคา หนึ่งจุดสองห้า ก็ต้องลุ้นกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดต้องเชียร์ก็ยังมองที่อตาลันตานะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปดูที่บิ๊กแมตช์ในสเปนนะครับ จะเป็นเซบีย่าพบกับบาร์เซโลนานะครับ เซบีย่าผลงานยังคง ร้อนแรงนะครับผม ตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงนะครับ สามสิบเจ็ด คะแนนจาก สิบเจ็ด เกมนะครับ เกมล่าสุดนะครับเพิ่งจะชนะ แอตมาดริดมา สองหนึ่ง นะครับผมก็วันนี้เนี่ยเจอกับอีกหนึ่งเกมใหญ่กับบาร์เซโลนานะครับ ถ้าเกิดชนะได้ก็จะทำแต้มตามจ่าฝูง ชุดขาวนะครับ อยู่แค่ สาม แต้มเท่านั้นนะครับ ก็ จริงอยู่ที่ยาวเจอกันส่วนใหญ่อะบาร์ซ่ามักจะ สถิติคมกว่านะ อยากเจอกับเซบีย่านะ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงยุคนี้ต้องบอกว่าบาร์ซ่ามีปัญหาอยู่หลายจุดเลยนะครับ ทั้งเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของนักเตะที่มีตัวใช้งานไม่ได้หลายคนนะครับผมก็หลักๆก็จะมี เดปายนะครับ ตอนนี้บาดเจ็บอยู่นะครับ มีพวกอาซูฟาติ เปดี้ แซจิโยเดส คือหลายๆคนเนี่ยเป็นตัวหลักหมดเลยที่ลงไม่ได้นะครับ ก็ทำให้สถานการณ์ตอนเนี้ยบาร์ซ่าจำเป็นต้องเรียกพวกดาวรุ่งจากลามาเซียขึ้นมาช่วยนะครับ ส่วนตัวหลักๆที่ลงได้เนี่ยก็จะมีพวกบูสเกตนะครับ มีเดเบเล่ มีเดยอง พวกเคราปีเก้พวกนี้ที่ลงได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกันแล้ว ก็ยังถือว่าอาการน่าเป็นห่วงอยู่ดี ถ้าเกิดมองที่เซบีย่าต้องบอกว่าขุมกำลังหลักๆเนี่ยแน่นปักเลยนะครับทั้งลูคัสโอกัมโปสนะครับมีปาปูโกเมส มีอิวานลาคีติชแล้วอีกมากมายเลย ผลงานกำลังดีคือเล่นได้ลงตัวมากๆสำหรับเซบีย่านะครับผมผมคิดว่าวันนี้เนี่ยบาร์ซ่ากำลังเจอปัญหาที่ค่อนข้างหนักนะ เกมรับก็ไม่ดี เกมรุกก็ฝืด ตัวหลักๆก็บาดเจ็บอีกผมคิดว่าอาการเนี่ยค่อนข้างหนักจริงๆนะครับ อย่างเกมล่าสุดอะเจอเอลเช่มาก็กว่าจะชนะมาได้ก็ถือว่าลิ้นห้อยเหมือนกัน วันนี้เจองานที่หนักกว่าก็คือเซบีย่าผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเซบีย่ามีโอกาสได้เฮสูงกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ราคาเปิดมาให้เซบีย่าต่ออยู่ที่ปอป่า ก็ดูแล้วให้ต่อไปเลยที่เซบีย่านะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่ที่ให้เลือกเชียร์นะครับก็จะมี ในส่วนของอตาลันตานะครับน่าจะยิงขาดด้วยแล้วไอ้คู่หนึ่งคือ บิ๊กแมตช์ในลาลิก้าผมคิดว่าเซบีย่าคมกับบาร์ซ่าเยอะในชั่วโมงนี้คิดว่าน่าจะเก็บสามแต้มได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ